อันนี้คือหน้าตาของ Program Packet Tracer เปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ พื้นที่ขาวๆเนี่ยพื้นที่ Workspace เราสามารถลากอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ Network อุปกรณ์ พี ซี มาจำลองไว้ในพื้นที่ขาวๆตรงนี้ได้นะครับ ส่วน เมนูข้างบนนะครับ เป็นเมนูทั่วๆไปนะนะครับ เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆเลย เช่นพวกไฟล์ พวก Open Lab ไปเปิด Lab มานะครับไปเปิด Lab มาที่เราเคยสร้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะ เช่นพวกนี้ก็เซฟ ถ้าเรามีการจำลองอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เราอยากเอามาฝึกต่อในตอนตอนหลังนะครับ เราก็สามารถเซฟไว้ได้ แล้วมาเปิดมา Open มาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือปกติทั่วๆไปเลยนะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการสร้าง lab ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นการ Open Lab ที่ที่เป็นเมนูแบบอ่าง่ายๆ พร้อมเรียกใช้งานเลย ตรงนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะ ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจำลองอุปกรณ์ทำยังไง นะครับ อยากจะจำลองการทำงานของอุปกรณ์สักตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ ที่มุมซ้ายด้านล่าง อ่านะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเมนูมันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าผมคลิกที่กลุ่มของ Network Device นะนะครับ กลุ่มของ Network Device อ่านี่ผมซูมให้ดู นี่คือ Network Device โอเค เราจะมีอะไรเลือกบ้าง เราเตอร์ สมมติว่าผมจะเลือกเราเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีเราเตอร์เนี่ยหลายโมเดลอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เราสามารถเลือกมาวางได้อ่านะครับ สมมติว่าผมจะเอาเราเตอร์รุ่นที่ชื่อว่า สองเก้าหนึ่งหนึ่ง ผมคลิกเลย นะครับ ผมเอามาวางปึ๊กก็แบบนี้ อ่า นี่คือ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง แสดงว่าเรามาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมอยากจำลองการทำงานของอุปกรณ์เราเตอร์สักสามตัว ผมก็คลิกวางได้เลย อ่า สองเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอามาวางเลย เป็นอย่างนี้ และคลิกอีกทีหนึ่ง สองเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่า นี่ก็มาวางได้ อันนี้เราลากเราเตอร์มาวางนะ ถ้าอยากการจำลองการทำงานของสวิตช์ล่ะนะครับ ผมก็คลิกที่สวิตช์ ไอเนี้ยคือพอคลิกที่สวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีสวิตช์รุ่นต่างๆ ให้เลือกซึ่งอาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็เพียงพอในการฝึกทำแลบฝึกปฏิบัติในส่วนของ network ได้ครับ อ่า ผมสมมติว่าผมจะเอาสวิตช์รุ่นไอตัวนี้มา สองเก้าหกศูนย์ มา อันนี้วางหนึ่งตัว อันนี้ สองเก้าหกศูนย์ มาวางหนึ่งตัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค ผมอยากมีโน้ตบุ๊ก ผมอยากมีโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วผมจะคลิกเลือกตรงไหนนะครับ ตรงนี้ถ้าเอาเมาส์มาชี้นะครับ มันจะมีคำว่า end device จำได้ไหมครับ อุปกรณ์ end device คืออุปกรณ์ที่อยู่ปลายทางแล้วนะครับ คลิก end device พอคลิก end device เนี่ยเราสามารถเลือกอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นี่คือมันจะมีกลุ่มของ end device ผมอยากเอาอะไร ผมอยากเอาโน้ตบุ๊ก ผมก็เลือกโน้ตบุ๊กมาวาง อ่า นะครับ ตรงนี้ ผมอยากเอาโน้ตบุ๊กกี่เครื่อง สักสองเครื่อง เอามาวางนี้เนี่ยเลือกเลือกมาวางได้เลยนะครับ แล้วอุปกรณ์ถ้าผมอยากมีเซิร์ฟเวอร์สักตัวล่ะ ผมอยากทำเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในตรงนี้ในกลุ่มของ end device เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ อ่า มีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ ผมก็เลือกเอาเซิร์ฟเวอร์มาวาง อยากได้เซิร์ฟเวอร์สักสองตัวนะ อ่า ก็เอามาวางนะครับ ยังยังไม่หนำใจนะครับ ผมอยากได้อะไรดีปรินเตอร์ ผมก็เลือกปรินเตอร์มาวางได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าผมอยากจำลองอุปกรณ์ Access Point สักตัวหนึ่งหรือพวก Wireless Router ก็ได้นะครับ ผมก็ต้องมาเลือกในกลุ่มของ Network Device นะครับ และตรงเนี้ยมันจะมีไอคอนในส่วนของที่เป็น Wireless อยู่นะครับ อยู่ในส่วนของ Wireless อยู่ มันจะมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ลองดูนะ มี Wireless LAN Controller นะครับ มี Access Point มีอะไรต่างๆ อยู่หลายตัวเลยนะครับ ตรงนี้มีอยู่หลายๆตัวนะครับ ถ้าเลือก Wireless Router ก็สามารถเลือก Wireless Router เนี่ยเอามาวางแบบนี้ได้ อืมนะครับ ทีนี้เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ยังไงอ่ะ ถ้าเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์แต่ละตัวเข้าด้วยกันนะครับ อ่า นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมี ถ้าเราชี้เมาส์มาตรงนี้มันจะมีคำว่า connection อ่า connection จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ อ่า connection นะครับ ตรงนี้มีสายสัญญาณให้เราเนี่ย มีเดียเนี่ยให้เราเลือกอยู่หลายแบบมากเลยนะครับ มีหลายแบบมากเลย ถ้าเดี๋ยวนะ ผมขยับนิดนึง พื้นที่ขึ้นมาข้างบนนิดนึงให้เราดูให้ง่าย โอเค อ่า ถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกสายอันดับแรกนะ อันนี้คือเป็นสายเนี่ย เราคลิกปุ๊บเนี่ย เมาส์เนี่ยเหมือนเราของเราเนี่ย cursor เนี่ยจะเป็นเหมือนสายแลนเลยมันนะครับ ไอ้นี่คือมันจะเป็นสายแบบ auto คือมันจะเลือกให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าสายสีฟ้าตรงนี้ที่ผมคลิกแล้วมันหายไปเมื่อกี้นะครับ สายสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือสายคอนโซลของอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสี เดี๋ยวผมไฮไลท์นิดหนึ่งแป๊บนึงนะครับ โอเค อ่า บางคนอาจจะมองไม่เห็นปุ๊บเนี่ยสายเนี่ย อันนี้คือสายแลนแบบ ยู ที พี แบบสายตรงครับ อ่านะครับ แบบสายตรงไอ้นี่ ยู ที พี เหมือนกันแต่แบบสาย cross อ่ะอ่ามีให้เลือกอยู่หลายแบบเลยนะครับ มีหลายอันเลยนะครับ และสายนี้คืออะไร เราเอาเมาส์เนี่ย cursor เนี่ยตรงนี้ไปชี้ได้นะครับ พอชี้ปุ๊บ อ๋อ นี่คือสาย fiber optic นะนะครับ และก็มีสายต่างๆเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย coax สาย serial อะไรพวกนี้นะครับอ่ามีหลายอันเลยนะครับให้เราเลือก สมมติว่าผมอยากเชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์กับสวิตช์นะนะครับเราเตอร์กับสวิตช์ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปเอาสายแลนมาเชื่อมต่อเราเตอร์ปุ๊บอ่านะครับ เชื่อมต่อกับสวิตช์อ่าแบบนี้อ่านี่คือแสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อระหว่างสวิตช์กับเซิร์ฟเวอร์ก็มาคลิกที่สายอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์โอเคอ่ะผมเชื่อมต่อหลายๆอันนิดนึงนะ อันนี้เป็นการให้เห็นการเชื่อมต่อก่อนนะครับอ่านี่ก็เราก็สามารถเชื่อมต่อก็ได้เลย เหมือนเราจะสร้าง lab ขึ้นมาเองนะครับ คือ build lab ขึ้นมาเองอ่านี่ก็เชื่อมต่อไปปุ๊บระหว่างเราเตอร์แต่ละตัวเข้าด้วยกัน อันนี้ก็เลือกพอร์ตนะครับ พอเลือกคลิกเราเตอร์ปุ๊บคลิกที่พอร์ตของเราเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อไปพอร์ตของเราเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับอ่านี่ผมเชื่อมต่อใกล้ๆเสร็จแล้ว มาที่สวิตช์เลือกพอร์ตของสวิตช์อ่านะครับ อันนี้คือเป็นการสาธิตก่อนเนาะนะครับ โอเค เบื้องต้นก่อน เบื้องต้นก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เชื่อมต่อกันให้หมดเลย นี่เชื่อมต่อไปที่ wireless router อ่าเชื่อมต่อ เนี่ยแสดงว่าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้แหละไว้รับ wireless เราต้องเซตอุปกรณ์ตรงนี้ให้รับสัญญาณ wireless ให้ได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเราเกิดเปลี่ยนใจนะครับ อยากเอาสายเส้นนี้ออกไม่เอาเนี่ยผมไม่อยากเชื่อมต่อแล้วนะครับ สมมติว่าผมเชื่อมต่อตรงนี้เข้ามาอีกหนึ่งเส้นนะที่มากับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ผมอยากตัดสายเส้นนี้ทิ้งนะครับ มันก็จะมีเมนูตรงนี้ครับที่เป็นอยู่ด้านบนเนี่ยที่เรียกว่า delete เนี่ย ถ้าเราคลิกปุ๊บเดี๋ยวนะขอชี้นิดนึง ตรงนี้มันจะมี delete อยู่นะครับ เราสามารถที่จะคลิก delete แล้วก็เมาส์เรา cursor เราเป็นกากบาท แล้วก็ลบอุปกรณ์หรือสายตรงนั้นน่ะออกไปได้นะครับ กรณีที่ลากผิดหรือเราต้องการลบเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วบางคนเนี่ยอยากใส่ชื่อเราเตอร์ไว้นิดนึงเป็นการ mark นะครับ เป็นการ mark นะครับอ่ะผมกด Escape มาเมาส์ผมก็จะปกติแล้วนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องการโน้ตอะไรบางอย่างตรงนี้นิดนึงว่าเออเนี่ยนะเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะก็มาคลิกที่ตรงนี้โน้ตได้นะครับ มีจะมีตรงนี้อยู่ที่เขียนว่าโน้ตนะครับ อยู่ด้านบนนิดนึง เช่นบอกว่าไอเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อว่า อาร์ หนึ่ง นะอ่านะครับ ส่วนในตรงนี้อาจจะเป็นผมจะตั้งชื่อว่า web อ่า server นะ อ่าเราก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นบอกว่าอันนี้เป็นสวิตช์สองนะอืมนี่ก็เราสามารถโน้ตไว้ได้ นะครับ อันนี้นะนะครับ แล้วเราก็สามารถเติมแต่งได้เบื้องต้นแล้วกันนะครับ คือเราสามารถที่จะวางเนี่ยคือตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมหรือเป็นอะไรก็ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะลากอุปไอ้ตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับหรือเป็นเป็นวงกลมเป็นอะไรเนี่ยแล้วแต่เราแล้วแต่เรานะเราก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ปรับแต่งสีปรับแต่งอะไรว่านี่คือเราเตอร์ของอ่า branch นะอันนี้อาจจะเป็นส่วนของสำนักงานใหญ่นะนะครับอันนี้คือเป็นกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นะเราก็สามารถที่จะจำลองพวกนี้ได้นะครับปรับสีปรับอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวบางงานในที่ผมลากเกินมาเดี๋ยวผมลบนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมลบออกนิดนึงโอเค อ่านี่เราก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับลากเป็นกลุ่มตรงนี้สามารถใส่ได้หมดใส่สีใส่อะไรใส่ได้นะครับ อ่าทีนี้พอเราสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากดูว่าอุปกรณ์จริงๆแล้วเนี่ยที่เราสร้างมาเนี่ยมันเป็นไอคอนถูกไหมครับเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเราอยากรู้ว่าเออหน้าตาจริงๆมันเนี่ยมันเป็นยังไง physical มันตอนนี้ที่เรากำลังดูมันเนี่ยเราดูในโหมดที่เป็นเขาเรียกว่า logical นะ อ่าเป็น logical ทีนี้ถ้าเราอยากดูในโหมดที่มันเป็น physical ล่ะ นะครับอยากเห็นหน้าตาเนี่ยเราก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ครับ physical อ่า พอ physical ปุ๊บเนี่ยคลิกเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง คลิกเข้าไปที่เหมือนกับเขาจำลองเป็นแบบออฟฟิศของเราเนี่ยคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้คลิกเข้าไปใน rack นี้อีกทีหนึ่งนี่เราเห็นหน้าตาอุปกรณ์จริงๆของเราแล้ว นะครับเราเห็นหน้าตาของอุปกรณ์ของเราแล้วไอ้ตรงนี้คือ เป็นเราเตอร์ที่เราเลือกมาเมื่อกี้เราเตอร์เรามีกี่ตัวครับ เราเตอร์เรามีสามตัวนะเนี่ยในหน้าตาของเราเตอร์ ไอ้นี่คือมันอยู่ในตู้ของ Rack Network เขาก็จะจำลองให้เราให้นะครับจำลองให้ไอ้นี่ก็คือในส่วนของ power distribution ก็คือเรื่องของ power supply ที่มันจ่ายไปนะครับแล้วเราเมื่อกี้เรามีสวิตช์อยู่กี่ตัวครับมีสวิตช์สองเก้าหกศูนย์อยู่กี่ตัวสองตัวอ่านี่ก็มีสวิตช์มาโผล่ให้เราเป็นลักษณะนี้ นี่เราสามารถดูลักษณะที่เป็น อ่า logi อ่า logical แล้วก็ physical พวกนี้ได้เลยนะครับและสามารถทำอะไรบางอย่างได้อีกมากมายแต่ว่านี่คือเราเอาเบื้องต้นบอกก่อนเนาะนะครับ ถ้าเราอยากกลับโหมดเดิมน่ะทำยังไงไม่อยากดูที่เป็น physical นะก็กลับมาที่ logical ของเรา ปรับเปลี่ยนไปมาได้นะครับตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากตั้งค่าอุปกรณ์ล่ะ นะครับอยากตั้งค่าอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมต่อสายให้หมดขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคต่อสายมาให้มันครบๆนะครับเมื่อกี้ผมลบสายนี้ไปเนาะนะครับ ถ้าเราอยากตั้งค่าเราเตอร์เราก็คลิกไปที่เราเตอร์ครับ อ่าเนี่ยครับเราก็คลิกมาที่เราเตอร์เลยถ้าอยากตั้งค่าเราเตอร์ พอเราคลิกมาที่เราเตอร์เนี่ยหน้า Physical นี่คืออะไรนะครับ หน้า Physical นี่คือหน้าตาของ Physical จริงๆ ที่ดูเฉพาะตัวนั้นตัวเดียวที่เราคลิกเข้าไป เราไม่ได้ดูทั้ง rack ทั้งทั้งหมดเหมือนเมื่อกี้นะครับไอเนี้ยเราก็สามารถที่จะดูเห็นได้นะครับ สามารถซูมได้ให้เห็นภาพที่มัน ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่คือหน้าตาของอุปกรณ์จริงๆนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบเก้า ซีรีส์เนอะนะครับ เราสามารถสั่งปิดเปิดอุปกรณ์ตัวนี้ได้ มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับที่เป็น power supply อยู่ อ่านะครับ เราสามารถที่จะ on off มันได้นะครับจำลองเนี่ย สังเกตเนี่ยอาจจะมองยากนิดนึงนะ มันจะมีสีเขียวๆเล็กๆนะครับ เหมือนปุ่มเนี่ยมันมันเปิดอุปกรณ์อยู่ ถ้าเราปิดปุ๊บอ่าสังเกตนะครับ ไอ แอล อี ดี ตรงนั้นนะที่สีเขียวๆเนี่ยมันจะหายไป อันนี้คือปิดอุปกรณ์แล้ว ถ้าเราจะเปิดขึ้นมาเราก็คลิกเปิด อะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ด้านซ้ายนี่คืออะไร ด้านซ้ายนี่คือการ์ด ที่เราจะเอามาใส่เพิ่มเข้าไปในช่องว่างๆตรงนี้ที่เป็น blank อยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะ add การ์ดเข้ามาสักหนึ่งอันนะ ผมคลิกเข้าไปดู โอเค เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ อ่า ผมคลิกเข้ามาดู อ่า ตอนนี้เราไม่ยังไม่สนใจนะว่ามันเป็นการ์ดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะต้องการ add การ์ดอะไรบางอย่างขึ้นมาใส่ที่อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ อ่า ผมอยากได้พอร์ตเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมมาคลิกตรงนี้ อ่า เข้าไป แล้วมันก็จะเกิด เกิดเนี่ยจะแสดงภาพคร่าวๆว่าการ์ดตัวนี้นะครับ เอ่อ มันเป็นการ์ด Ethernet แบบ สี่ พอร์ตนะ สามารถเอาโน้ตบุ๊กมาปลั๊กเพิ่มเข้าไปได้ ถ้าเราจะเพิ่มการ์ด ลองดูนะมันขึ้น error อะไรไหม ลากมาเลย ลากมาวาง ปึก ไม่ได้ มันบอกว่านะ ถ้าคุณจะ add module นี้ไว้เนี่ย power คุณเนี่ย on อยู่นะ ไม่สามารถที่จะ add ได้นะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะ add เราก็ต้องปิด power ก่อน อ่า นะครับ แล้วเราก็ add อุปกรณ์เข้าไป ปึ้ง อ่า นี่คือเข้าไปได้แล้ว นะครับ นี่คือ add เข้าอุปกรณ์เข้าไปได้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากตั้งค่าก็เราต้องเปิดอุปกรณ์ขึ้นมาก่อน อ่า คลิกเปิดอุปกรณ์ และเราจะตั้งค่ามันได้ยังไง เข้าไปที่เมนูไหนนะครับ ตั้งค่าเราเตอร์เข้าไปที่ ซี แอล ไอ Command Line อ่า นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ คลิกไปเริ่มแรกนะ อุปกรณ์เนี่ย ถ้าเกิดเปิดขึ้นมาใหม่ไม่มี config เลย มันถาม yes no อ่า ถ้าเราตอบ no ไปเนี่ย เราก็สามารถ config ตามที่เราต้องการได้นะครับ เราก็ไปตั้งค่าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือถ้าเราจะเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์เนาะนะครับ ที่เป็นเราเตอร์เมื่อกี้นะครับ แล้วสวิตช์ล่ะ ข้อปีมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าเราอยากตั้งค่าสวิตช์นะ เราคลิกไปที่สวิตช์ โอเค พอคลิกมาที่สวิตช์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราซูมดูนะครับ นี่คือเป็นหน้าตาของสวิตช์รุ่น ยี่สิบเก้า หกสิบ จริง ๆ หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถไปที่เมนูที่ชื่อว่าคอลัมน์ที่ชื่อว่า ซี แอล ไอ อันนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าสวิตช์ตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับ นี่คือเป็นการ simulate หรือว่าจำลองในส่วนของของสวิตช์นะครับ ตรงนี้ โอเคเนาะนะครับ ตรงนี้ และถ้าผมอยาก ตั้งค่าในส่วนของพวกเซิร์ฟเวอร์ล่ะนะครับ โน้ตบุ๊กล่ะ ตั้งค่ายังไง ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนเนาะคลิกมาที่เซิร์ฟเวอร์โอเคนะครับ เซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันก็มีปุ่ม power on power off ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมปิดปุ๊บ อ่า นี่คือแสดงว่าปิด ปิดเราเตอร์ อ่า ปิดตัวเซิร์ฟเวอร์แล้ว สังเกตตรงนี้มันขึ้นแดงๆเลย พอร์ตมันจะขึ้นแดงๆนะครับ ถ้าผมเปิดนะครับ ผมก็คลิกอีกทีหนึ่งอ่า มันก็ แอล อี ดี เนี่ย แสดงว่านี่คือเปิดขึ้นมาแล้ว อ่า ปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถจำลองเป็นอะไรเซิร์ฟเวอร์ได้บ้างนะครับ เยอะเลยครับ คือเนี่ยเราสามารถจำลองเป็น ดี เอช ซี พี Server เป็น Web Server นะครับ เป็น ดี เอ็น เอส Server อะไรก็ต่างๆนี่เยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้เราสามารถที่จะมาจำลองได้ แต่มันก็ simulate คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ทำให้เหมือนจริง ให้เราพอเห็นภาพการทำงานของมันนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเราอยากเซต ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ล่ะ เราเซตตรงไหนนะครับ มันจะมีคอลัมน์ที่เป็นเดสก์ท็อปตรงนี้ครับ อ่า เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาตั้งค่าพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเราอยากตั้งค่า ไอ พี address ของเซิร์ฟเวอร์ก็มาที่เมนูนี้ อ่า นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราอยาก ใช้คำสั่ง ping โชว์อะไรต่างๆ ผ่าน Command Prompt นะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ได้ อ่า นะครับ ที่ run นะครับ ถ้าเราจำลองอยากเปิดเหมือน Firefox เหมือน Chrome เหมือน ไอ อี อะไรต่างๆ เพื่อลองทดสอบเข้าเว็บไซต์เนี่ย เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ตรงนี้ได้นะครับ สามารถเพิ่มการ์ด wireless อะไรต่างๆ ได้อีกเหมือนกันนะครับ หลายอันเลยนะครับ ที่สามารถที่จะจำลองได้ อันนี้คือในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะนะครับ อ่าคร่าวๆนะ ให้พอเห็นภาพนะครับ และส่วนที่เป็นของตัวแล็ปท็อปล่ะนะครับ ตัวแล็ปท็อปตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย ถ้าเราคลิกเข้ามาดู อ่า โอเค นี่คือเป็นหน้าตาของโน้ตบุ๊ก อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ มีปุ่มปิดเปิดเหมือนกัน โอเค นี่คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ที่ผมกำลังคอนโซลอยู่นะ ผมคลิกปิดขึ้นมา อ่า มันก็ปิดแล้ว นะครับ คลิกเปิดขึ้นมา โอเค มันก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สามารถที่จะปิดเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วถ้าเราต้องการตั้งค่าพวก ไอ พี address ล่ะ ไปยังไง ไปเดสก์ท็อป ก็เหมือนคล้ายๆไปที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์เราหน้าเดสก์ท็อปอะครับ ถ้าผมต้องการตั้งค่า ไอ พี ใช่ไหมครับ ผมก็มาตรงนี้อ่า แล้วก็สามารถใส่ ไอ พี ได้ สมมติว่าผมใส่นะ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดร้อย subnet mask สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าห้าจุดศูนย์เนอะ gateway หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้เราก็จำลองได้ โอเค อ่าสมมติว่าอีกเครื่องหนึ่งผมใส่ ไอ พี เหมือนกันนะ อีกเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งอ่าผมเข้ามาที่โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ด้านขวามือผมเนี่ย ไปที่เดสก์ท็อปปุ๊บเนี่ยนะครับ ไปที่เดสก์ท็อปโอเค อ่า แล้วไปที่ ไอ พี config ผมลองใส่ ไอ พี ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด อ่าสองร้อยแล้วกันนะครับ อ่านี่ subnet mask ก็เป็น สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าจุดศูนย์ นะ ก็ใส่ ไอ พี ได้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่าใส่เข้าไป พอใส่ ไอ พี ปุ๊บเนี่ย เราอยากลอง test ping ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ในส่วนของ Command Prompt ตรงนี้ได้ ก็ลอง ping ดู ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ จุดหนึ่งจุดอีกฝั่งหนึ่งคือจุดร้อยใช่ไหมครับ ที่เราเซตไว้อ่าของเราเป็นของเราเนี่ยเป็นจุดสองร้อยนะ enter เนี่ยเขาสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆบอกว่าทดสอบสัญญาณ ping นะครับ จากเครื่องนี้ไปหาเครื่องนี้ก็สามารถที่จะจำลองได้ โอเคนะ นี่คือเป็นเป็นเบื้องต้นให้เราดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับ ส่วน Wireless Router นะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาดูที่ Wireless Router นะ ก็เนี่ยก็สามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของ Wireless Router นะครับ ของรุ่นนั้นๆ ที่เราจำลองขึ้นมา ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถมาที่หน้า จี ยู ไอ เพื่ออะไร เพื่อตั้งค่า Wireless Router ตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาที่คอลัมน์นี้ได้นะครับ set เอส เอส ไอ ดี อะไรปล่อยอะไร อ่านี่เซตได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ อยากให้รู้จักอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อยากให้รู้จักอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะมีซองจดหมายอยู่ตรงนี้สองซองอืมนะครับ คือไอ้ตรงเนี้ยไว้จำลองการ ping สมมติว่าผมต้องการเนี่ย ping จากแล็ปท็อปเครื่องนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปหาเครื่องนี้นะครับ ผมไม่อยากคลิกเข้าไปที่หน้า จี ยู ไอ Desktop อะไรต่างๆ แล้วไปเปิด C อ่า Command Prompt ขึ้นมาและพิมพ์ว่า ping มันเสียเวลานะครับ เราอยากจำลองว่าไอ้เครื่องนี้สามารถติดต่อสื่อสารกับเครื่องนี้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็สามารถ simulate นะครับ โดยการเนี่ยคลิกที่ซองจดหมายนะ ตรงนี้ แล้วเมาส์เราเนี่ยเมาส์เราเนี่ย จะเป็น cursor แบบนี้เลยเป็นซองจดหมาย คลิกจากเครื่องนี้ เครื่องนี้คือต้นทางที่เราจะ ping ping ไปหาไหน ping ไปหาแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็คลิกอีกทีหนึ่ง ปึ๊กเข้าไปนี่คือการ ping แล้ว เออแล้วมันจะ ping เจอหรือไม่เจอล่ะ มุมขวาล่างด้านล่างนะครับ ลองคลิกขยายออกมาดู เนี่ยเวลาเรา ping นะครับ เมื่อเมื่อกี้ ping จากไหน จากแล็ปท็อปเครื่องนี้ ไปหาแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถูกไหมครับนี่คือก็บอกว่า ping นะ source จากไหนจากแล็ปท็อปตรงนี้หนึ่ง destination ล่ะแล็ปท็อปเครื่องนี้นะครับ แล้ว ping เป็นยังไง fail หรือ success ถ้าแบบถ้าแบบนี้คือ ping เจอ โปรโตคอลที่ใช้คืออะไร ไอ ซี เอ็ม พี อ่าเราก็จะเห็นเลย นะครับ เราจะเห็นภาพตรงนี้นะครับ อันนี้คือเหมือนจำลองเบื้องต้นนะนะครับ สมมติว่าแลบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยัง เราอยากมาทำต่อ เราอยากเก็บไว้ เราก็คลิกไฟล์ แล้วก็ Save As เอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตามที่เราต้องการ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็คลิก Save พอคลิก Save ปุ๊บ เราอยากเปิดใช้งาน เราก็แค่ไฟล์ แล้วก็ Open นะครับ แต่อันนี้คือผมยังไม่ได้เซฟใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร อ่า ไม่ได้เซฟ ไม่เป็นไร ถ้าผมบอกว่า โอเค ผมตรงนี้นะ ผมไม่ไม่อยากเซฟ ผมก็ no เลย ผมอยาก Open Lab เราใช่ไหมครับ Open เนี่ย ผมก็มาหา lab ที่ผมเนี่ยเคยเก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้อ่าถ้าผมสร้าง lab ไว้นะ เดี๋ยวผมอ่าเปิด lab มา test สักอันหนึ่งไอ้นี้สมมติว่าเราเซฟไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะนะครับ เซฟไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ผมอยากเปิด lab ขึ้นมาใช้งานนะครับ สมมติว่าผมจะเปิด lab หนึ่งเนี่ย ผมก็แค่ Open ขึ้นมา รอสักครู่หนึ่งอ่าแสดงว่าเนี่ยคือเรียบร้อยแล้ว เราเปิด lab ที่เราเคยเซฟขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถทำงานต่อได้นะครับ โอเค อันนี้น่าจะพอเห็นภาพเนาะ แล้วเราก็สามารถจะ test ping test อะไรต่างๆ โดยใช้โปรแกรมพวกนี้สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นเป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากศึกษาต่อลึกๆนะครับ เพื่อรู้การทำงานต่างๆ ที่มันเยอะกว่านี้นะครับอ่าเช่นอยากรู้ว่าโหมด real time โหมด simulate อะไรมันเป็นยังไงนะครับ เราสามารถมาที่ Help นะครับ แล้วก็มาคลิก Tutorial ตรงนี้ได้นะครับ อ่า เรามา Help แล้วก็มาคลิกที่ Tutorial ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้มันไปไหน มันเกี่ยวกับบอกว่าเป็น manual guide ให้เราอะครับ อ่า เป็นไกด์ให้เราว่า ไอเมนูนี้เนี่ยคือเมนูอะไร ถ้าเราจะสร้าง topology เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ config tab ตรงนี้ config ไอเนี้ยหน้า desktop ต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราสามารถที่จะมาดูต่อได้นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมจากนี้ได้นะครับ เนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปดูทีละอันทีละอัน มันก็จะมีวิดีโอ play ให้เราดูอ่า
Tutorial
ว่าทำอะไรบ้างนะครับ
Setting devices using
เราต้องไป สร้างยังไงในแต่ละหัวข้อนะครับ ตรงนี้
This tutorial is a demo.
โอเค นี่คือพอให้เห็นภาพนะนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ